สำหรับน้ำมันมอเตอร์ไซค์เนาะที่เราคัดสรรมานะครับจาก S-Oil โรงงานอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะนำผู้ใช้งานจริงๆเลยนะคุณเอกมานั่งคุยกับเราตรงนี้ด้วย
มาเจอ S-Oil เนี่ยแหละ มันใช้เวลาการที่อยู่บนถนนเนี่ยค่อนข้างนาน
ค่ะ อืม
ทีนี้ความร้อนสะสมในเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะสูง
ผมจะรู้รถผมอยู่แล้ว เราอยู่กับมันมาเป็น10 ปีแล้ว มันรู้อยู่แล้วรถมันนิ่งไม่นิ่ง
All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่ดีต้องเป็นยังไง ถึงจะถูกใจผู้ใช้ รายการโลกรถยนต์วันนี้จะพาไปหาคำตอบจากน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สัญชาติเกาหลีใต้ S-Oil 7 ที่ใครได้ลองใช้เป็นต้องติดใจ ไปพบกับ CEO S-Oil Thailand คุณสายันแจ่มจันทรากันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอกค่ะอ๋อ CEO S-Oil Thailand นะโหที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า
ครับ
S-Oil เนี่ยขายดีมากๆแล้วคนที่ใช้ไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าพอได้ใช้แล้วนะคะไม่เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นเลยแสดงว่า S-Oil เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรดีๆที่มัดใจผู้ใช้รถถูกไหมคะ
ก็สำหรับน้ำมันมอเตอร์ไซค์เนาะที่เราคัดสรรมานะครับจาก S-Oil โรงงานอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้นะครับก็สำหรับตัว
ค่ะ อืม
S-Oil เนี่ยความโดดเด่นเนี่ยมาจาก base oil ก่อนนะครับซึ่งทาง
ค่ะ
S-Oil เองเนี่ยเป็นผู้ผลิต base oil รายใหญ่ของโลกแล้วก็
อืม
supply ไปทั้งทางฝั่งอเมริกาเอเชียอะไรเยอะเลยอันนี้เป็นหัวใจหลักของตัวคุณภาพเรียกว่า
อา ค่ะ
base oil ตัวนี้จะชื่อว่า Aramco Ultra
อารามโก
ครับ
แสดงว่าวิสัยทัศน์ของทางเกาหลีเนี่ยเขาจะต้องแบบ สุดยอดมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ผมมองว่าตอนที่เขาลงทุนพวกเมกะโปรเจกต์แบบนี้ก็มองเรื่องการเติบโตของการใช้พลังงานนั่นแหละ
อา ใช่ค่ะ
เรื่องของตลาดยานยนต์ที่เติบโตขึ้นดังนั้นก็เลยทำสินค้าคุณภาพที่เป็นแบบ
อา
คุณภาพสูงเนี่ยเพื่อประสิทธิภาพของรถที่ High Performance เนี่ยออกมานะครับรวมถึงก็ยังใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยโดยเฉพาะน้ำมันกลุ่ม
อืม
synthetic
อา
พวกนี้จะคาร์บอนต่ำ
ค่ะ
นะครับทำให้อายุการใช้งานยาวขึ้น
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะเราก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะจากผู้บริหารทางเกาหลีใต้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้จะมีทางมิสเตอร์ไบอันคลิมเนี่ยเขาก็ปกตินี่บินมาจากเกาหลีเลยนะเพื่อที่จะมาร่วมงานแล้วก็คุยกัน
โอ้
ให้วิสัยทัศน์ว่าตอนนี้โรงกลั่น S-Oil ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาคิดยังไงเขามุมมองในตอนนี้ในทางด้านพลังงานนะครับ
ค่ะน่าสนใจมากไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีครับ My name is Brian Kim. I'm the person in charge of lubricant sales business in Southeast Asia and Americas. S-Oil is one of the leading energy company in Korea. We have three business categories. One is petroleum, second is petrochemical, and third one is lube business. S-Oil, we believe our product makes human life better. S-Oil lubricants formulated by high quality of S-Oil's base oil and also high quality of additives. We believe that the product will help for your life. Especially MCO business, we are formulated with by our high technology in our special Magok R&D center. We believe this product will make you better. 고맙습니다.ขอบคุณครับ
โอ้โฮคุณเอกเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะแบบนี้เนี่ยทางเรานะคะที่แบบนำเข้ามาเนี่ยตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลยก็ยิ่งรู้สึกอุ่นใจนะคะรู้สึกมั่นใจในตัวแบรนด์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโอ้โฮแบบหลายๆอย่างเลยเนี่ยที่ทางเกาหลีใต้นะคะเป็นบริษัทแม่เนี่ยก็ได้แบบว่าเติบโตแล้วก็จะมาจับมือกับเราเพื่อที่จะก้าวต่อไปในทุกเส้นชัยข้างหน้าเลยทีเดียว
อืม ครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมในงานวันนี้นะเรามีน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่คุณเอกนะคะอยากจะแนะนำมากๆเลยใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็
อืม ครับ
รถเนี่ยใกล้จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว
อืม
แนะนำทีละตัวเลยค่ะมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 3 รุ่นที่วางอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือนำเข้ามา แบบนี้เลยนะครับ 100% บรรจุที่เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ลงเรือเข้าตู้มาแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้บริโภคเลย
อาคือมาแบบสำเร็จ
เพราะฉะนั้น ใช่ เพราะฉะนั้น packaging เนี่ยที่นู่นเนี่ยโอ้ใช้เครื่องจักรเกือบหมดเลยนะค่อนข้างมีความนิ่งในการผลิตมากนะครับ
อาค่ะ
แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยครับอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเรียกว่า number 9 นะครับ ก็คือเป็น สังเคราะห์ 100%รุ่น
อาค่ะ
9 นะครับมี 2 ตัวนะครับ มีค่าความหนืดเป็นSAE 10W40 กับ SAE 10W50
อามีให้เลือก
ใช่ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
นะคะ
เรียกว่าเป็น synthetic 100% นะครับทนร้อนดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องของให้ความ smooth กับในการขับขี่ แล้วก็เรื่องของประหยัดเชื้อเพลิง
อาเห็นว่า
ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิง
ทนความร้อนได้สูงมากเลยนะคะอย่างตัวนี้นี่เขาเท่าไรนะ200เท่าไรนะ
ตัวนี้เขาเรียกว่ามี flash point จุดที่จะกลายเป็นไออะครับพวกด้วยความที่เครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรอบจะจัดมาก
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะทำให้น้ำมันเกิดเป็นไอง่าย เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของน้ำมันรุ่นต่างๆ เหล่านี้ครับก็จะทนความร้อนได้ถึง
ค่ะ
260 องศา
โอ้โฮตัวหนึ่งที่คุณเอกยังไม่ได้พูดคือเป็นตัวนี้นะคะ Number 7ใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้นะ
Number 7
อันนี้คือตัวนี้เอาเข้ามาใหม่ เรียกว่ารถที่ต้องออกตัวแรง รถที่เอาไป
ค่ะ
modify
อืม
วิ่งยาวๆความร้อนสูงๆนะครับ ต้องเป็น 15W50
เมื่อไหร่ถึงควรที่จะเปลี่ยนถ่ายได้แล้ว
อย่างถ้าจากประสบการณ์เลยนะจากรีวิวคนใช้งานจริงเนี่ยอย่าง 10W40 10W50 ก็สัก
ค่ะ
4,000 โล
4,000 โลได้แล้ว
4,000 โลครับ
แต่ถ้าเกิดใช้งานหนักมากเลย
หนักมากอาจจะย่นมาสัก 2-3,000 โลนะดูตามความเหมาะสมครับแต่ว่าตัวดีไซน์น้ำมันเนี่ยก็จะทำมา
ผมนะคุณผู้ชม
over spec ให้อยู่แล้วครับ
ค่ะอุ๊ยถ้าเราพูดกันแบบนี้เนี่ยก็คงคุณผู้ชมอาจจะฟังดูแล้วยังอาจจะยังนึกไม่ออกจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะนำผู้ใช้งานจริงๆเลยนะคุณเอกมานั่งคุยกับเราตรงนี้ด้วย
จริง
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ใช้จริงท่านแรกกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณกฤตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณกฤตท่านนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์หนักมากคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
คือวันๆหนึ่งเนี่ยเห็นว่าวิ่งไรเดอร์ประมาณ12ชั่วโมง
ใช่ครับผม
ใช้งานหนักใช้งานเยอะขนาดนี้นะคะในเรื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆละเลยไม่ได้เลยในมุมมองของไรเดอร์มืออาชีพอย่างคุณกฤตเนี่ยค่ะการที่เราจะเลือกน้ำมันเครื่องที่ต้องดูจากตรงไหน
ครับ ครับ อย่างแรกผมเลยคือดูถ้าเป็นไรเดอร์นะครับอย่างแรกครับราคาคือต้องเป็นมิตร
อา
ราคาเป็นมิตร2คือต้องทนอุณหภูมิกับความร้อนที่จะเกิดขึ้นในการใช้งานได้ดี
ใช่เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อนมาก
มาก
แล้ววิ่งเยอะขนาดนี้ก็คือแบบโดนไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับผมมันร้อนร้อนจี๋ครับมาเจอ
ร้อนจี๋
S-Oil เนี่ยแหละเลยแบบอื้อฮือตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทนความร้อนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการปกป้องเครื่องยนต์ที่ดีนะครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายไรเดอร์แล้วก็สำหรับสายที่ใช้งานหนักๆไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ที่แบบว่าใช้รถเดิมๆหรือว่า modify เครื่องมาแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับ
ค่ะจริงๆเนี่ย S-Oil นะคะน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่งนำเข้ามาในไทยเนี่ยไม่นานเลยแต่ว่าคุณกฤษของเราคุณผู้ชม
ครับ ครับ ไม่นานไม่นาน ครับผม
ใช้หมดแล้วนะทุกรุ่นที่วางอยู่ตรงนี้
ครับ ลองมาหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้วชอบรุ่นไหนที่สุดคะที่เหมาะกับเรา
ลองมาหมดแล้ว ถ้ ถ้าเป็นตัวผมผมจะชอบตัว 4T Rider หมายเลข9เบอร์ 10W50 ครับ
อา ค่ะเพราะว่านี้นี่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเหมาะกับ big bike ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า
แต่เรานี่ก็ไม่ได้ขับ big bike แต่เราใช้งานหนักมาก
ใช่ มากมากครับคือเพราะว่าการที่เราวิ่งงานแบบ full time มันใช้เวลาการที่อยู่บนถนนเนี่ยค่อนข้างนาน
ค่ะ อืม
ทีนี้ความร้อนสะสมในเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะสูงจากนั้นน่ะเราเลยต้องการน้ำมันเครื่องที่มันมีฟิล์มน้ำมันเครื่องที่หนาหน่อยเพื่อที่จะปกป้องเครื่องยนต์ได้ทำให้กำลังเครื่องไม่ตก
ค่ะ อืม อา
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงชอบตัวนี้ที่สุด
และผู้ใช้งานจริงอีกท่านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะคุณต้นค่ะ
ดีครับ
สำหรับคุณต้นนะคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยเขาใช้มอเตอร์ไซค์ big bike นะคนที่เขามี big bike แน่นอนว่าเขารักรถมากเพราะฉะนั้นการที่จะใส่น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้เนี่ยมันไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นการเลือกน้ำมันเครื่องสำหรับ
ใช่
big bike ของเราที่ดีเนี่ยมันต้องเลือกจากอะไรบ้างคะ
ราคา
ราคามาก่อนเลย
เมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนนะผมชี้เลยตัวไหนแพงสุด
เอาตัวนั้นเลย
<laughs> ตัวนั้น
คิดว่ามันดีที่สุดแพงแล้วมันต้องดีที่สุด
เออ
แต่ณตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้คุณเอกลองเอามาใส่บอกคุณต้นเอาไปลองหน่อย
ค่ะ
พอใส่ไปแล้วผมเป็นคนผมจะรู้รถผมอยู่แล้วเราอยู่กับมันมาเป็น10 ปีแล้วมันรู้อยู่แล้วรถมันนิ่งไม่นิ่ง
ค่ะ
เออใส่ปุ๊บพอขี่ออกมาจากร้าน เอ๊ะทำไมรถนิ่งขึ้น
เออปกติรถเรามันสั่นนี่เรารู้นิสัยรถเราดี
ผม twin cam ไงมันจะพยศนิดนึงอ่ะฮาร์เลย์เดวิสันมันไม่นิ่งให้คุณหรอก
อา ค่ะ อา
เออนั่นน่ะมันจะพยศนิดนึงปุ๊บแต่พอออกมาเฮ้ย
ค่ะ
มันน้อยลง
ทำไมมันดูสุภาพขึ้นใช่ไหม
เออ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 อันนี้ไม่ได้คิดเองเพราะว่าผมอยู่กับมันมา10
<laughs> มันดูเรียบร้อยมันดูเรียบร้อยขึ้น
ปีแล้วก็แค่รู้สึกว่ามันนิ่งขึ้น
ค่ะ อาค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรสูงๆแค่แบบ เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โฮคุณเอกแต่ละท่านนี่ต้องบอกเลยว่าประสบการณ์นะคะในการที่ใช้น้ำมันเครื่อง S-Oil มอเตอร์ไซค์เนี่ยโชกโชนมากแต่ละคนนี่คือแบบใช้งานหนักมากจริงๆ
อืมอืม
โอ้โฮทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสนใจเนี่ยอยากจะลองใช้ S-Oil ดูก่อนเนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักบางคนก็เฮ้ยฟังแล้วน่าใช้จังเลย
ครับ
แบบนี้เนี่ยหาซื้อได้จากช่องทางไหนบ้างคะคุณเอก
อืมโอเคอันดับแรกเลยตอนนี้เรามี dealer อยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะเช่น TikTok นะครับแนวบน Facebook บนตะกร้า
ค่ะ
Shopee Lazada นะครับตั้งตัว dealer เราเองแล้วก็ตะกร้าของ
อา
S-Oil Thailand เราด้วยนะครับ search คำว่า
อืม
S-Oil Thailand นะครับก็จะเจอเลย
ท่านใดสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้รับรองว่าใช้ดีจริงๆนะคะจากเสียงผู้ใช้งานจริงของเราในวันนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะ
อืม ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณจูน มีกำลังใจนะครับที่จะนำสินค้าดีๆทำราคาดีๆให้กับตลาดสัญญาว่าเราจะเป็นน้ำมันที่ดีฮะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ